ที่แกงเผ็ดกับแกงส้มนะจ๊ะ
โอ้แกงไงวะน่ะแกงไตปลา
แล้วก็เนาะ
อ๋อใส่ข่าตะไคร้ตั้งน้ำไม่เดือด
เออได้หมดเลย ป้าจะถ่ายทำไม
เอ้าตายแล้ว นี่เชฟตัวจริงเร็วๆโอ้ใส่ไตปลา
เออ
โอ้หอมกลิ่นลอยออกมาแล้วมา แน่ใส่ไปเลย
โอเคแล้วนะนะไม่ต้องใส่แล้ว
อ๋อแล้วก็ตั้งไว้รอให้น้ำมันเดือดใช่ไหมเนี่ย
ใช่ ถ้า
มาทำอะไร
ตักมะขามออกนั่นน้ำมันเดือดแล้วคน
โอ้
โอ้โหน่าอร่อยดูนี่ มะขามเลยแดง
อร่อยอยู่แล้วเนี่ย
เป็นมะขามโอ้น่ากิน
โอ้ เดือดปับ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 โอ้ยใส่เลยนะโอ้พริกแกงมาทำอะไรวะนั่น โอ้เมื่อกี้โยนพริกแกงเนี่ยตกใจหมด
ไม่ไม่ได้ตั้งใจโยน
ยังกระติ้งระเบิด
มัน ไปเลย
แล้วเมื่อกี้เติมกะปิหน่อยยัง
เติมกะปินิดนึง
อ๋อโอเคใส่พริกแกงไอ้โหนึงเติมกะปิ
อันนี้คือแกงไตปลานะคะ
โอเคไตปลา โอ้น้ำดูเข้มข้นเข้มข้นเข้มข้นนั่นแหละคนไม่ได้พริกแกงละลาย
คนอีสานแกงด้วยค่ะ
เออ
กินเป็นบ่เจ้าเนี่ย
อ๋อกินเป็นเป้เร็วๆแต่เก็บเก็บ
โอ
เก็บ้เก็บพี่แต่เร็ว
ยใส่ใส่บักเขือหลายๆ
เออเก็บเก็บ
ใส่บักเขือเปราะใส่หน่อไม้ กิน
เออ
ถ้าแกงเองกินเอง ถ้ากินคนเดียวก็บ่ใส่ผัก แกงเฉยๆเลย
เดี๋ยวให้มันกินร้อยก็พอ เออทำผือได้มันร้อยร้อย ใส่ไปก็ไปใส่
มันก็แซ่บอยู่แล้ว
อืมนั่นในร้อยเลยน้ำเข้มข้น ปานปาน้
โอ ย
อืม
กินกับไก่กับ
ไหน
เนี้ยกินกับข้าวปุ้นแซ่บแซ่บไปปลา
เอ๊ะยังไม่จบตีเก็บไปไหนอ่ะ
โอ้
เร็ว นายเตรียมใจเลยโอ้ใส่ดอกเกลือ
ใส่มะเขือ อันนี้เป็น
โอ้ ใส่ดอกเกลือใส่ถั่วพลู
ใส่มะเขือใส่หน่อไม้
อ๋อ
อืม
ใส่หน่อไม้กัน
ใส่หน่อไม้
เออจะได้หน่อไม้เลยนี่
หน่อไม้ไร
หน่อไม้เลย
เออ
เออ
ปอกหน่อไม้ให้แน่เดี๋ยวจะล้างผัก
เออจะได้ โอ้ อันดอกเกลือ
แล้วก็
อ๋ออันดอกเกลือ เออ อันช่วยจะได้
โอ้รูปนี้แก่ไป
เนี่ยช่วย ร้อยอ่ะ
ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
อืมปาน กินได้เปะไปแล้ว
อันนี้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 ได้อย่างอันนี้
กว่ากว่าจะปอกได้อย่าทำโบที
สิไทย
ปากนะ
โอ้
เก็บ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 เร็ว เออ
มันซ่าบ่ได้ไฟมันร้อนแล้วเดี๋ยวมันจะสุก
มือจะมั้งมือจะมั้ง
มันจะบ่ทัน
เร็วเร็วมาเร็วเร็วโอ้
ไฟเลย
โอ้ใส่เลยใส่เลยโอ้ใส่เข้าไป โอ้ใส่หมดเลยใส่หมดเลย
ใส่เบิดนี่แหละ
เกลือ ใส่หมดใส่หมด
แซ่บแล้วที่นี่โอ
ตัวปลูลูกเก้ลือ
ย สุกแล้วกินกับข้าวปุ้น
นอบาย เออ ทำอะไรเนี่ย
ปิ้งปลาทู
อ๋อ โอ้ปิ้งประตูปิ้งประตูหอมจุย
ปิ้งให้มันหอมแล้วก็เอาใส่ ทูใส่
โอ้ใส่ปลาทูแล้วย่างเสร็จแล้วนี่ใส่เลย
ดูดูดู ปิดฝา
โอ้ปิดฝารอเดือดอีกทีหนึ่ง
โอ้
โอ้สุกแล้ว นี่หอมออกมาเลยเชียว ตักใส่ถ้วยมาเร็วๆ นี่ใส่ถ้วย แกงไตปลานี่ ของบ้านเราของบ้านเราร้อย หิวเร็วหิวเร็ว เร็วเร็วเก็บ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 ควันผมบอก โอ้ยไข่จริง ได้เวลาจะได้เวลาแล้ว โอ้ น่ากินหมดเลยวันนี้ มาจะกินเยอะกว่าขนมจีน กินไตปลาเลย
กิน
อ้ายปานปานปาน อร่อยอร่อยมากนี่ ตักปลามะเขือ โอ้นุ่มนิ่มกำลังดี อืม อืม อร่อยจริงๆนะ อืมเนี่ยแกงไตปลาแบบอ่อนๆรสชาติกลางๆจะทำวันปลากับแกงส้ม อืมบริไป อืมหิว กิน อืม ผักนอก อืม ร้อน